ยุคสมัยก่อนน่ะการดูถูกจะสร้างแรงฮึดแรงบันดาลใจ
อืม
อันนั้นมันแบบ 30 40 50 ปีที่แล้วเนาะสมัยนี้เด็กช่างแม่งครับมึงเปรียบเทียบกูเหรอกูไม่ทำละ
ค่ะ
อาใช่
คือมันไม่ได้เป็นแรงผลักดันอะไรขนาดนั้น ดังนั้นวิธีการสอนเด็กสมัยเนี้ยมันจะไม่เหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณเอาความอดทนเป็นที่ตั้ง ถ้าไม่อดทนจะเป็นเจ้าคนนายคนได้ยังไงถ้าไม่อดทนชีวิตครอบครัวจะอยู่รอดหรอ
อืม
ซึ่งคำว่าอดทนเด็กสมัยนี้มีน้อยครับ เพราะว่าความอดทนไม่ใช่ทางออกของทุกอย่าง
ค่ะ
การที่พ่อแม่ดูถูกเปรียบเทียบลูกแบบนี้จะทำให้ self-esteem ในตัวลูกอะต่ำลง แล้วพอขนาดคนใกล้ชิดยังไม่เห็นข้อดีของลูกอะ
อืม
คนนอกก็ไม่มีทางที่ทำให้ลูกรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าคนที่มีผลกระทบทางใจเด็กที่สุดเนี่ยคือคนใกล้ชิดก็คือพ่อแม่ ขนาดพ่อแม่ยังไม่ภูมิใจในตัวเราเลยแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร แล้วสิ่งเนี้ยอารมณ์แง่ลบเสียใจ กลัว โกรธ ความทรงจำคือส่วนในสมองชื่ออะมิกดาลามันจะส่งข้อมูลภาพเสียง ความรู้สึกที่รู้สึกตอนนั้น ส่งขึ้นมาเก็บไว้ที่ฮิปโปแคมปัส มันจะอยู่ในความทรงจำระยะยาว
อา
นั่นเรียกว่าปมด้อย
อื
พ่อแม่เป็นคนสร้างปมด้อยให้ลูก
ม
ค่ะ
คนพูดลืมครับ แต่คนฟัง
ค่ะ
จำ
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 อืม